เอา สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคน ดันๆ นะครับ 800 ไลค์ ท่านยังไม่กดนะครับ การที่ทำความดี เขาหาเงินเข้าวัดเข้าวา ทำนุบำรุงศาสนา มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ทำไมเขาถึงพูดเรื่องถึงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ อ้าว การทำนุบำรุงศาสนา สวัสดีพี่แมว มันก็เป็นเรื่องที่ดี เรายกขึ้นเหนือหัวนะครับ พี่น้องเอฟซี ศาสนาพระมหากษัตริย์ แต่อีนี่ก็ยังมาพูดว่าเขาเลว เขาไปสร้างโบสถ์สร้างศาลา เทพื้นเทศาลา การที่ไปช่วยเหลือคนนั่นคนนี้ มึงก็จะว่าเขาเลว อีสัตว์ มึงเอาสมองส่วนไหนคิด ว่ามันก็ซั่วก็หมาไปแล้วมึงเนาะ <laughs> นะครับ จะว่าไม่มีศาสนาก็ไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นพุทธ อิสลาม ฮินดู อะไรก็แล้วแต่ เขาต้องสอนคนให้เป็นคนดี ไม่มีศาสนาอะไรหรอกครับ ไม่สอนคนให้เป็นคนดีนะครับ และทำไมต้องออกมาพูดแบบนี้ เพื่ออะไรครับ โอ้ย เขาเป็นสิ่งที่ดี ลูกมึงไม่ทำไง ต้องหาอะไรหาที่ติเขา อีห่ามึง มึงจะไปตำหนิติเตียนเขาทำไม ไม่มีอะไรจะพูดครับผม นะ เรื่องอะไรครับ เขาไปสร้างอะไรศาลาหนึ่งที่วัดเดือ วัดอะไรเนี่ย ยังไปร้องเรียน โอ้ มึงก็สัตว์เดรัจฉานสัตว์เด้อพวกมึง พวกผีเปรตอสุรกายพวกนี้นะครับ เลวยิ่งกว่าหมานะครับ ไปขัดขวางการทำความดีนี่ละบาปมหันต์พวกนี้ พวกไม่ได้เกิด ไม่ได้ผุดได้เกิดพวกนี้ หีหมายังกว้างกว่าใจพวกมึงทีนี้ อ๋อ ใจบาปคักเนาะมึงเนาะ พวกเวรนี่ หนักกว่าใจหมาอีกพวกนี้ ทำเพื่ออะไรครับ แต่ไม่ดูว่าเขาไปทำบุญทำความดี จ้องเขาอยู่เท่านั้น เป็นเปรตอสุรกายบ่ รอขอทานบ่ มาพูดเพื่อหากิน บักหัวรุ่นนี้ก็เงียบกริบแล้วนี้ บ่รู้ว่าตัวเองโดนคดีความ มักหานี่ก็หาเงินอะไร หาเงินสนับสนุนจากเอฟซีนะครับ อยู่ฝั่งนี้ไม่ได้ก็เพราะว่าเพ่เว่ไปเลียหีอีนั่นที่นี่ เลียหี อีหีดำ การที่จ้างอะไรครับ เป็นทนาย เอาเงินกับอีนั่น เอาเงินกับเอฟซีอีกทีนี้ หาเงินสนับสนุนไปนั่นไปนี่ ไปโรงเรียนนั่นโรงเรียนนี่แหละครับ บักควายนี่นะครับ เป็นยังไงทีนี้ ทำไมมึงหุบปาก ทีนี้ทำไมมึงออกมาพูด ปกตินะครับเนี่ยมันรู้ว่าเขาได้ทนายใหม่ เขาเขียนฎีกาแล้ว แล้วทำไมไม่ออกมาฝอยทีนี้ ทำไมไม่ออกมาพูดทีนี้ เอาดันๆ นะครับนะ 800 ไลค์ 40 ไลค์ หายเข้ากลีบเมฆเลยทีนี้ บักหัวลูกนิมิตนะครับ บักส้นตีนนี่ <coughs> นะครับ ทำแบบไหนก็ได้แบบนั้นแหละครับ บาปกรรมเวรนี่ พวกมือถือสากปากถือศีลนี่นะครับ ห้อยพระนะครับ พี่น้องเอฟซี นะ แต่ลดละกิเลสตัณหาไม่ได้ครับ โอ้ ถ้าเป็นห้อยพระเข้าวัดเข้าวา บ่ได้เห็นหีสัว บ่ได้ค่อยแขกเงือกเข้าทีนี้ <laughs> พวกนี้นะครับนะ มือถือสากปากถือศีลนี่นะ มันเป็นแบบนี้ เห็นไหมล่ะ กูพูดแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็นเนี่ย พญานาคห้าตนหกตนเป็นยังไงนี่ อะไรเนี่ย งูเขียวปูนปั้นอย่างนั้น มึงเอาหยังปั้นมา มึงเอาขี้เผิ้งติปั้น บอกแต่มึงบ่เอาเหล็ก บ่พอ มึงสิไปเฮ็ด ก็เอาปูนซีเมนต์นี่ล่ะ ก็เอาเหล็กนี่ล่ะ เอาปั้นเอานี่ล่ะ นะครับ เป็นแบบนั้น พูดเพื่อจะโจมตีเขาทีนี้ แต่ว่าตัวเองทำนี่ถูกหมด ไม่มีที่ติ แต่คนอื่นทำนี่ผิดนะครับ มันเป็นแบบนั้น เอาพื้นเรื่องพระเรื่องเจ้าก็ดีทีนี้ นะ หายากอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เป็นของมันไหน <laughs> ในประเทศมีแค่ 10 องค์ จังซั่นนะ พระนี่นะ เหรียญอะไรก็แล้วแต่นี่ มันไม่ได้อะไรหรอกนะ มันเป็นแค่เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะ ทำไมถึงพูดแบบนั้น เพราะไม่อยากให้คนกระทำผิด ให้รู้จักผิดชอบชั่วดี ให้ระลึกถึงที่พระที่เราแขวนอยู่ในคอนี่นั่นน่ะ นะครับ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเฉยๆ พระท่านสอนแบบนั้น ไม่ได้ว่ามึงกันกระสุนได้นะ ไม่ได้กันลูกปืนได้นะ ให้เราสังวรระนึกว่า เรายังแขวนพระอยู่ในคอเรานี่ ใช่ไหมล่ะ ไม่อยากให้ทำความชั่ว นะ เป็นแบบนั้น แต่มึงน่ะอวดอุตริ เอามาขายอย่างนั้นอย่างนี้ ของดีอย่างนั้นอย่างนี้ หาของหาใหญ่ มันอยู่ที่จิตใจเรา ถ้าจิตใจมึงชั่วมึงเลวอะไรก็ไม่ปกป้องมึงหรอกนะ กูพูดเลย พระจะปกป้องแต่คนดี ไม่เคยปกป้องคนเลวหรอกครับ ไม่เคยปกป้องคนเลวหรอก ปกป้องแต่คนดี จริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่ครับ พี่น้องเอฟซี นะ ไม่มีหรอกครับที่จะไปปกป้องคนเลว ใช่ไหมล่ะ เราห้อยพระนี่ ให้เราสังวรระลึกสังวรระวังอยู่ด้วยว่า เราแขวนพระนี่นะ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเราว่า อย่าไปทำชั่วทำเลวนะ ไม่ได้บอกว่าไปกันกระสุนนั่นนั่นนี่นี่ เราทำความดี ว่าเราแขวนพระแขวนเจ้าอยู่ ให้เราระนึกว่าเราแขวนพระแขวนเจ้าเป็นเรื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเรา อย่าไปทำความดี อย่าไปทำความชั่วนะ แบบนี้นะ มันเป็นแบบนั้น บักห่านี่โว้ย ครับพี่น้องเอฟซี ขนาดมึงออกมาทำแบบนี้ พระโดดลงคอมึงแต่เหิงแล้ว <laughs> โดดหนีตั้งนานแล้วนะครับ เป็นแบบนั้น นอนฟัง <laughs> พระกระโดดหนีแต่มึงขึ้นรถพุ้น <laughs> มันจะไปซอยมึงแต่มึงชั่วเนาะ <laughs> พระบ่ได้ไปสนับสนุนคนชั่วเด้อ ที่ห้อยคอนั่นน่ะ <laughs> เพิ่นก็ประพฤติดีปฏิบัติดี แต่ว่าเพิ่นจะเป็นพระอรหันต์ <laughs> แม่นบ่ พี่น้องเอฟซี เพิ่นสิเฮ็ดชั่ว เพิ่นสิได้เป็นพระอรหันต์ติ โอ้ มันก็คิดได้เนาะ บักห่ามึง โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นก็เพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหั่นล่ะนะ นะ เพิ่นกินทิพย์ บ่กินข้าวก็ได้ <laughs> เพราะเพิ่นอยู่ในศีลในธรรม มึงบัดหีก็อยากเซิงมานี่ ผิดลูกผิดเมียเขา บัดนี้ไปเซิงเมียเขาเนี่ย มันได้ <laughs> มีแต่บาปแล้วครับพี่น้องเอฟซี แม่นบ่ เพิ่นสิสนับสนุนแบบนี้บ่ นะ <laughs> ว่าพระกระโดดหนีแต่เหิงแล้วครับนะ